ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมส์เศรษฐีทุกคนนะครับทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาทำการลงลีกนะฮะ โดยเหลืออยู่แค่ครั้งเดียวนะครับ มาวัดกันดูฮะว่าจะไป9 win ได้หรือไม่ครับ ตาที่5นะครับผมตาที่6นะฮะ เจอกับ อีโว อิมมอร์ทัลมีเมียนกันเลยทีเดียวโอ้ตายตายตายมาดูกันฮะว่าจะ รอดไหมนะครับ ตัวละครที่ผมเอามาเล่นในวันนี้ก็คือ ตัว อีโว เอเรบอส นะครับ เซตไม่ธรรมดาครับแล้วก็เป็นตัว อีเวนต์นี้ด้วยนะครับมี buff ซะด้วย จะรอดไหมผมมาดูกันฮะ มีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับ จะรอดไหมมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ตาที่6ใช่ไหม ตา6 7 8 9โอ้โหเล่นอีก4ตามีโอกาสแค่ครั้งเดียวคือแพ้ครั้งเดียวก็คือตายเลยนะครับมาดูกันฮะว่าจะรอดไหม แค่ตัวละครก็ มีโอกาสสู้ไม่ได้แล้วนะเจอ มีเมียนแล้วมีบัฟอีกต่างหากฮะโอ้โห จะรอดไหมติดไหมเอ่ยแลนด์มาร์คติดไหมเอ่ย ไม่ออกฮะ ดีได้ บัฟไอ้ รองเท้านินจากลับเมืองฮะไม่งั้นเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย12ได้ไหม12ให้หน่อยดิพนม ยังได้อยู่ยังได้อยู่12แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คต้องติดแล้วล่ะ ไอ้เป็นเรืออวกาศมันเป็นอะไรวะไอ้เวอร์ชัน dark นี่ฮะ หลังๆไม่ค่อยออกเลยฮะ7ได้ไหมเอ่ย โอ้7ออก9เยี่ยมไปเลย ก็ทอยมานี่เรียบร้อยเลยนะ ออกยากจริงไอ้ เรืออวกาศ dark เนี่ย เอาอะไรกับมันไม่ได้จริงๆฮะ warp มาแล้วฮะ warp มาแล้ว warp มาแล้ว ยังไง ป้ายสีแน่เลย แน่นอนอะป้ายแน่นอนอะเอา พื้นที่โลกมืด โดนดีดฮะโดนดีดเอา เฮ้ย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  เสียวจริงๆนะฮะเหลืออยู่แค่ครั้งเดียวนะมีโอกาสเล่นแค่ครั้งเดียวนะฮะ มาดูกันนะว่าจะไต่ไป9 win ได้ไหมติดหน่อยดิแลนด์มาร์กอ่ะ โอ้ยติดยากจริงๆไอ้เป็นเรืออวกาศเนี่ยตัว dark นะเวอร์ชัน dark เลย ผมเล่นไม่ค่อยเหมือนคนอื่นแต่เล่นติดยากมากเลยอ่ะ2ได้ไหม double C อ่ะ 5M อ่ะยังได้อยู่ยังไม่ใช่การนะฮะยังได้อยู่ ติดยากจริงๆเลย skill เนี่ย มาดูกันฮะว่าเอริบอสจะสู้ ตระกูลมีเมียนได้ไหมนะฮะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ปัดเซียวเท่10 10 10ตกพื้นที่ไอ้ โลกมืดฮะ skill จะไม่แสดงผล double 2หรือ double C ได้ไหม C C เออจังสั้นแหละจังสั้นแหละติดให้หน่อยดิไอ้แปนเนี่ยแปนหัวครวยเนี่ย เฮ้ย เอาจริง กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย โอ้ยแปรนหัวควยเอ้ย แม่งติดยากจริงอะของผมเล่นแม่งเอ เรืออวกาศติดยากมากฮะ เหนียวจังวะเนี่ย โอ้ย มันโดนบัฟของไอ้มีเมียนไง โอ้โห 40% แม่งป้องกันดีชิบเป่งเลยเวลากูใส่50มาแม่งโดนดูดทีเดียวทะลุ โกงกูอีกแล้วเกมหานี่4ไปฮะสำหรับมีเมียน ขอเรียกสั้นๆแล้วกันนะมีเมียนติดแล้วฮะ แม่ง ก็จะออกแต่ละตาเหนื่อยเหนื่อย11 9 11อะไรดีนึกก่อน อะไรถอนหายใจทำไม FCC นะฮะบ้านดังนะครับเนี่ย เขาถอนหายใจเพราะว่าเขาไม่โดนคือป้องกันเขาป้องกันดีมากเลยคือไม่โดนดูดอะ เอาอยู่อะ ถ้าเป็นผมใส่มาเลยไม่เหลือครับ สถานการณ์แบบนี้ไม่เหลือ ไม่ปลอดภัยเลยว่ะ ดูดยากมากเลย40% อะ ของผมมีนะ ID หลักอะ45แม่งโดนดูดที โม่กระจายทีเดียวไอ้นี่แม่งมันอวยจริงนะอวยฝั่งตรงข้ามมากเลย ตัวใหม่นะ ใส่น่าจะอวยตัวใหม่ฮะ เดี๋ยวแพ้มาเดี๋ยว GM ขายไม่ออกนะฮะ น่าจะประมาณนั้นแหละ แม่งแปลนติดดีชิบหายเลยของกูแม่งเอ้ยไม่ติดเลยฮะ <laughs> เกลียวกราดฮะทั้งแม่งทั้งอะไรมาหมดเลยตอนนี้ ลงลีกนี่มันไม่แน่ไม่นอนจริงฮะ อะไรก็ไม่ออกฮะ จะรอดไหมล่ะผม12มาแล้วเอาโดนนะเฮ้ย เอา ยังมีการยกเว้นถ้าไม่มีนะมึงเอ้ยคิดแล้วเมื่อกี้ ยังไงฮะยังไง11ไปฮะ เลือก เก็บนาฬิกาก่อน โอ้ยระยะไม่ได้เลยตรงนี้ ไม่มีจุดให้ดูดเลยอะ เอาไปนู่นแล้วฮะโอเคอยู่นู่นยังดี double 2ได้ไหม2ขอซื้อคุกกี้ก่อนฮะไม่ไหว แม่งความแม่นไม่มีเลย2เยี่ยม ดูดสักทีดิมึงเหนียวจังวะ สักยันอาจารย์หนูมาเลย สักทีดิสักทีเดียวแม่ง 40% ติดยาก 40% มึงเหนียวยังวะ กัดฟันแล้วเนี่ย โอ้โหติดตีได้จิกเลย มาดิ ถ้าไม่มีการ์ด 100% นี่มึงโดนไปนานแล้วเนี่ย ครับป้องกันเนี่ยมึงติดดีชิบปิงเลยวะ12ดูอีกทีดิ โอ้ย ติดอีกแล้วติดไอ้บัฟมันนะ7 7นะเฮ้ย7 7เรียบร้อยบัก สัตว์ด่านเอ้ย คือลงลีกมันเป็นอย่างนี้จริงๆฮะ แม่งกด7ออก5เรียบร้อยเลย นี่ก็ออกได้นี่เรียบร้อยนะเข้ามาขังผมนี่จบเลยนะเนี่ย12มาแล้วฮะจะเหลืออะไรอ่ะ ขายเมือง ยังไงก็มาต่อสู้แน่นอนอ่ะ โดนช้อนไปทีคิดแน่นอนอ่ะผม ยังไง โอ้เหนื่อยใจกับ เล่นลีกจริงฮะเป็นอย่างนี้ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันเตรียมมาช้อนแล้ว ช้อนแน่นอนช้อนแน่นอน ช้อนแน่นอนอ๋อเขาไม่มีไอ้นี่ฮะไม่มีไอ้ หลุมดำ แต่ว่ามี มีดปลาเรียกดาวกระจายฮะ โอ้ย สวยแล้วสวยแล้ว 5อีกเอา มาเป็นชุดมาเป็นชุด โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ดีนะตรงนี้มันยังไม่แพงฮะ จะรอดไหมล่ะผมมาดูกันฮะโอ้โหแล้วมีโอกาสเล่นแค่ครั้งเดียวเองนะฮะ อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น วัดใจมากเลย แม่งมาแต่ละตามันโคตรโหดเลยอ้าวไปลงตรงนั้น skill ไม่แสดงผลนะฮะ7ไป ยังไง ยึดเมือง เอาที่สบายใจแล้วตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้แล้วฮะ double 2ให้หน่อย โดน ป่วนเตาด้วย ดูดสักทีดิมึงอยู่ระยะดูดมากเลยเนี่ยมึงเหนียวจังว่าบักฮาเนี่ย บักฮานี้มึงมาสักทีดิมึงมาสักทีดิ เฮ้ย กัดเขี้ยวแล้วนะเนี่ยไอ้บัตร 100% นี่มันป่วนมากเลยฮะ double 2อีกทีดิ บักปอบมึง เล่นกูหนักเลยนะมึงเนี่ยกลับอีกทีนึง โอ้ยพื้นที่หมอกก็ไม่ออกไอ้พื้นที่ โลกมืดไม่ออก 11ได้ไหม11หน่อย โอ้โหโดนปวดเตา11ได้โอ้ย ขอบคุณขอบคุณ โอ้เกือบตายจริงฮะไม่ไหวจริง เจอมีเมียนนี้ ตระกูลมีเมียนตายอย่างเดียวอะ บักฮามึงเอ้ยมึงเหนียวจริงวะไอ้40มึงเนอะ เนี่ยมันโดนบัฟไอ้ในประเทศเนี่ยมัน ไปต่อไม่ได้เลยเนี่ย ยังไง ซ้ำนั่นแหละบักฮามึงเอ้ยชนะแบบล้มละลายฮะ โอ้ใจหายใจคว่ำเลยฮะสำหรับลงลีกอ่ะสรุปตาที่6ผ่านไปได้นะครับ ขอตัดมาเลยนะครับเพราะว่าถ้าจะเล่นตั้งแต่ ตาที่1ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับขอครึ่งทางแล้วกันนะโอเคฮะ ปวดตับเลย โอเคครับตาต่อไปครับตาที่7ลุ้นกันฮะว่าจะเจอตัวอะไร โอ้ย ปวดตับปวดตับพี่น้อง มาสักทีดิ มึงอย่ามีเมียนนะเฮ้ย <laughs> พูดอะไรได้อย่างนั้น โอ้ยเสร็จ เสร็จโหดเลย ไม่มีหลุมชนก็จริงแต่มีกับดักอะ กับดักตัวใหม่ซะด้วย เอาแล้วพี่น้อง มาลุ้นช่วยกันนะว่าผมจะรอดไหม โอ้เหนื่อยจริงฮะนี่ขนาด ID รองแล้วเนี่ย ไม่ได้เอา ID หลักเล่นนะครับเอา ID รองเล่นนะฮะโอ้เจอขนาดนี้เลย ชั่วโมงนี้แม่งเจอแต่ มีเมียนเลยอะ มีเมียนเวอร์ชั่นใหม่อะฮะ Immortal นะ เขาทอยเป็นคนแรกนะ double 2ไปอีกทีหนึ่งยังไง ผมก็พยายามเน้นอะไรล่ะทุย เน้นใน พื้นที่ตรงกลางอย่างเดียวเลยนะฮะ ติดไหม โอ้ติดอีกแล้ว เนี่ยไอ้เป็นหาพวกนี้มันติดดีจังวะ ของผมเวอร์ชัน dark มันไม่ติดไว้เนี่ยจะขายทิ้งหลายรอบแล้วนะเสียดายเลยไม่ได้ขายสักที <laughs> แม่งเอ้ย โคตรหงุดหงิดเลยเจอแบบนี้ เอาอีกแล้วเข้ากลางอีกแล้วมั้งเนี่ย เข้ากลางอีกเปล่า เอาอย่านึกนานดิ มีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับถึง9ได้ไหมไปดูกันฮะ เป็นกำลังใจช่วยผมด้วยนะ ทำไมมันเจอหนักแบบนี้วะเนี่ยวันนี้ ลงลีกแล้วไอ้ด่านนี้มัน ยากจริง4มานะอย่ามาออก2นี่จบเลยนะ โอเคได้อยู่ฮะเดี๋ยวไปเลือกไอ้สเก็ตทาสีก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ตาต่อไปโดน มีเมียน จัดการแน่นอน Immortal Immortal โอ้เลยไอ้เลือดดบ ไอ้รองเท้าโลดบก็ไม่ออกให้กันนะ โอ้โห10เรียบร้อยเลย ออกแบบนี้ รอวันตาเลยออกแบบนี้นะ โอ้โหนี่มันโดนไอ้บัฟของ ตัวละคร ตัวใหม่อะ มัน จะ ทอยต่อไอ้จะไอ้นั่นต่อก็ไม่ได้นะกลับเมืองไม่ได้เลยโดนใบแดงอะ เลยเสียโอกาสเลยติดให้หน่อยดิดูดีสักทีขอสไลด์ป้องกันหมวกเขาออกให้หมดก่อนนะ โอเคฮะเรียบร้อย หมดแล้วหมวกหมดแล้ว เนี่ย ถ้ากลับอีกรอบหนึ่งนี่โดนดูดนี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย เสียดายมากเลยเจอบัฟมันบัฟเนรเทศอะ ก๊อปปี้เนรเทศเอ้าก้าวมายังไง เลือกพื้นที่ต้องการ กลับหลังไปแล้วฮะกลับหลังไปแล้วจะทำอะไรจะทำอะไร เล่นอะไรวะเนี่ย ก็จะ จบวิกเหรอ จะเล่นวิกเหรอ ทำอะไรของมันวะเนี่ย ยึดให้ยึดไปก่อน ให้ยึดไปก่อนนะให้ยึดไปก่อน12ได้ไหม12ให้หน่อย ใจหายใจความจริงฮะเจอแต่ละตา ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ เดี๋ยว double 2หรือ double 4ได้ไหม ไม่กลับฮะเดี๋ยวขออยู่ใกล้ๆเนี่ยจะดูดเขาฮะโอเคยังดี double 4ระยะดูดพอดีฮะ สักทีดิสักทีดิติดให้ไหนดิพอหนุ่มดูดสักทีดิ ดูดมาดีดูดมาดีดูดมาดี มันต้องมาแล้วชั่วโมงนี้ ยังไง โอ้ยตัดการ์ดแม่ง พึ่งไม่ได้จริงฮะ มีนะตัดการ์ดอะ แต่มันไม่ออก ถ้าเป็นผมตกก็ไม่เหลือ7 7ออก5โอ้ยกูว่าแล้วแม่งอวยตัวละครตัวใหม่จริงๆเหมือนตาแรกเมื่อกี้เลย เฮ้ย แม่งเกมเอ้ย หานี่ double 2ไปฮะ โอ้เขามีไอ้นี่ไงจี้ตัวใหม่ไง อุปกรณ์เขียนอุปกรณ์เขียน แบบกับดัก spy อะ ตกสปริงไปแล้วยังไงวาง2ดักหน้าผมเลยนะกลัว double 2นะฮะ ยึดเมืองไปด้วย 10แล้วล่ะ ตาไอชั่วโมงนี้ต้อง10แล้ว10 10 double ให้แน่ไม่ double ให้เลย ดูดอีกสักทีดิขออีกสักทีดิ สักทีดิ เอ้า โอ้โหเรียบร้อยเลย skill ไม่ออก มึงจะเอาทุกรอบอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยเอาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว โดนสไลด์โลไปแล้วฮะเอ้าวางผิดหรือเปล่า เอ้ากะจะกดคู่ขี้ไปโดน5เรียบร้อยเลย มือไวจริงเอ้าได้กลับเมืองอยู่ขออีกสักทีดิสักทีดิสักทีดิเฮ้ย เอาอีกแล้วไม่จัดโอลิมปิกอีกแล้วแม่งโวยตัวใหม่จริงๆฮะ8ให้หน่อยดิ คู่ขี้แล้วล่ะซื้ออีกสักทีฮะ8 8นั่นแหละ8โอ้ยบักคามเงยเอาสักทีดิสักทีดิ สักทีดิสักทีดิยังไงยังไง มีการ์ดร้อยอยู่ เอาอีกแล้วไอ้ขัดจริงๆอะไอ้ตัว บัฟเนี่ยไอ้เนรเทศเนี่ย ยังไง double 2ไป โดนขโมย buff ฮะ ไอ้จี้ใหม่เนี่ยมันป่วนมากเลย เอ้า โอ้โชคดีโชคดี เขากลับหลังไปเลือกไอ้ นั่นเฉยเลยเอาขออีกทีฮะซื้อคุกกี้5หรือ7ก็ได้ โอ้ยดีนะโชคดีไปถ้าก็มาคูณ80ผมตายแล้วนะเมื่อกี้โดนช้อนนี่จบเลยนะเนี่ย โชคดีไปฮะ สักทีดิสักทีดิขออีกทีหนึ่งดิ อีกที ไม่น่ารอดแล้วไม่มีการ์ดแล้ว ไม่มีการ์ดแล้ว นั่นละจังสั้นแหละเรียบร้อยโอเคฮะ โอ้ใจหายใจคว่ำเลยฮะ ทุลักทุเลจริงๆครับ เจอมีเมียนคู่เลยโอเคฮะเหลือโอกาสแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ โอ้ ใจหายใจคว่ำจริงๆอ่ะตาที่7ผ่านไปได้ด้วยทุลักทุเลฮะความทุลักทุเล โอเคฮะเดี๋ยวมาดู พักแป๊บพักแป๊บ ขอหายใจแป๊บฮะไม่ไหวเจอแบบนี้ โอ้ แต่ หายใจไม่ทั่วท้องเลยโอเคฮะเดี๋ยวเล่นต่อเลยฮะตาที่8จะไปต่อได้ไหม สำหรับ Evo Erebos นะฮะ คือตอนนี้มี buff อยู่แต่ว่ามันสู้ยากฮะเจอโอ้โหตานี่ตาที่8เจอกับตำนานไกอาด้วยแม่งแค่อีโวก็ปวดหัวแล้ว เจอตำนานอีกมี costume อีกเอา จะรอดไหมล่ะผม มาดูกันฮะโอ้โหแล้วได้ทอยเป็นคนแรกด้วย เซต ไม่มีดูดโอเคยังพอ ทำใจได้ฮะ เขาไม่มีดูดนะ สงสัยเขาน่าจะใช้เป็นออฟดูดแหละคิดว่านะฮะ12อีกทีฮะ12โอเคติดอยู่ เฮ้ยใช้หายใจความเอ้า skill กลับเมืองไม่ออก3 landmark ให้หน่อย landmark ให้หน่อย landmark ให้หน่อยโอ้ยติดยากเหลือเกิน เอาเลยเมืองพุทธเขาไอ้ก๊อปปี้การเดียนเขาเอาออกดีดี โอเค ตึมตึมตึมให้หน่อย สักทีนึง โอ้ย เหนื่อยจริงฮะ ดัก6ไว้ก่อนฮะเผื่อเขาตก6ก๊อปปี้มึงออกดีจังวะเนี่ย ชื่ออะไรวะเนี่ยสตีเวนนะสตีเวน เอาแล้วฮะ เจอไกอานี่รอดยากจริงนะแต่เจอไกอาเนี่ย double 10ไปเอาแล้วสวยแล้วไงกะจะ12เอาแล้วความสวยมาเยือนผมแล้ว double 4ไป โอ้ถ้าเซตดูดนี่ผมตายตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเซตดูดแล้วก็มีไอ้ หลุมดำ dimension น่ะ โอ้โชคดีนะเนี่ย แต่ก็ไม่รู้นะไม่แน่ไม่นอนอ่ะ คือถ้าเป็นเซตไอ้ หลุมดำ dimension อ่ะเคลื่อนย้ายอ่ะ อันนั้นอ่ะ ตายอย่างไวเลยฮะ ดีที่เขาไม่พกมานะแต่ว่าไว้ใจไม่ได้ครับตัวไก่อาอันตรายฮะ ดูดสักทีดิ ขอสลายโลกก่อนส่งสติกเกอร์ทำไมส่งทำไมฮะส่งทำไม ส่งทำไมพ่อหนุ่ม อยากเจอเลยอยากเจอเลยเดี๋ยวได้โอกาสแล้วนะ12ไม่ได้เลยฮะอันตรายมากเลยตรงนี้ ข้างหน้าเป็นเมืองเขาไง12 4ได้ไหม double ให้หน่อยโอ้โหออก6เลยตกเหวเลยทีนี้ กลับเมืองหน่อยกลับเมืองหน่อยกลับเมืองหน่อย กลับเมือง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละครับ ดูดทุกที่ โอเคยังดีฮะได้สไลด์โล่ โอเคฮะ โหลดออกผมออกนะฮะโหลดออกผมออก เอาแล้วตาต่อไป อ๋อยังได้อยู่ยังได้อยู่อีกทีนึง นั่นแหละ9 9 9ดูดอีกทีดิ ขอสไลด์ หมวกเขาออกให้หมดก่อนนั่นแหละนั่นแหละ เยี่ยมไปเลย มีโอกาสอยู่ฮะมีโอกาสอยู่ โอ้ยตาที่8ใจหายใจคว่ำเลยฮะ12มาแล้ว12มาแล้ว ติดเปล่าติดเปล่า กำลังซื้อเมือง โอ้นี่ถ้าเป็นเซตดูดนี่ผมไปแล้วนะเนี่ยดีนะเนี่ยเจอเซตไม่ใช่เซตแบบว่าสร้างแล้วดูด ไม่งั้นจบเลยเนี่ย11ไปแล้ว สายกะจะเชิดแน่เลย โอ้ยเล่นยากจริง ไม่4ก็6ไปก่อนแล้วกันตอนนี้ เค6เล่นยากมากฮะ ดูอีกทีดิ ไม่เป็นไรฮะสไลด์ ป้องกันเข้าไปก่อนถึงจะทำอะไรไม่ได้แต่ขอสไลด์ไปก่อนแล้วกัน ดักให้หมดดักให้หมดดักข้างหน้าให้หมดฮะ โอเค ยังไง ส่งสติ๊กเกอร์โมโหเหรอโมโหเหรอเอ้า ผมว่าก็น่าจะเอา2แหละเมื่อกี้เรียบร้อย เรียบร้อย สมน้ำหน้าฮะ ส่งสติ๊กเกอร์ทำไม เกรียนเหรอเกรียนเหรออ้าวโอเคเรียบร้อยฮะ ชนะไกอาได้ฮะ <laughs> เขาน่าจะทอยพลาดฮะเขาน่าจะกด2แหละมันคงออก4เหมือนเวลาผมเล่นเหมือนกันนะ กด2มันออก4มันวืดไง โอเคครับตาที่8ทุลักทุเลอีกแล้ว ขอตาที่9แบบ ง่ายๆหน่อย พักหายใจนิดนึงฮะ เหนื่อยใจเลย เอริบอส เลยอยู่ครั้งเดียวแบบ สู้มาทุลักทุเลมากเลยเนี่ย โอเคไปต่อฮะไปต่อตาที่9ของ่ายๆหน่อยนะของ่ายๆหน่อย อย่าเจอเลย หนักๆเนี่ยโอ้ตาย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  เหนื่อยจริงๆแม้ถ้า skill มันออกอ่ะผมไม่กังวลหรอกถ้า skill มันออกอ่ะ อันนี้มัน skill มันไม่ออกไงพอเล่นทีมัน <tsk> ลุ้นทีฉี่จะราดแล้วเนี่ยแม่ง เอาได้ทอยเป็นคนแรกโอเคฮะตอนนี้เราเจอกับอีวู จีนี่นะจีนี่ สายวิกนะครับ เจอกับสายวิกเนี่ย จะสวยเพราะสายวิกเนี่ย เอ้า มันไม่ออก skill โอ้โห เล่นมาร์ค พึ่งไม่ได้เลยว่ะ ถ้าคนอื่นเล่นนี่น่าจะออกแล้วล่ะ กลับเมืองไหม จังสั้นแหละ สร้างโลกก่อนฮะ 5โอ้ย ถอยวืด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  ถอยวืดฮะ ได้7กลับเมืองหน่อย กลับเมืองหน่อย กลับเมือง กลับเมืองนี่กลับ จังสั้นละ สร้างโล่2ชั้นก่อนฮะ เจอสายวิกไม่รู้จะมาในรูปแบบไหนนะฮะ ตาที่9ขอหน่อย ขอหน่อย รองเท้า โหลดออกไม่ติดเลย จะกะจะไปตรงกลางสักหน่อย5 4 2 double 4ไปฮะ ติดอะไรนี่พนุ่มติดอีกทีนึง เรียบร้อย จบเลย เขาทอย double 10ไปแล้วฮะ double 10ไปแล้ว เล่นลายกลางแน่นอนอะดูจากทรงแล้วนั่นไง ว่าอะไรเชียว เดาถูกจริงๆด้วย เอาแล้วผม เอาแล้ว ดีนะมึงยังพุดให้ double 2มา ป้ายแน่นอนอะทรงเนี้ย ดูทรงแล้วน่าจะป้ายแน่นอนอะ ว่าแล้วเชียวมึงจะเล่นไม่ซื่อแล้วพนุ่ม มึงเล่นไม่ซื่อกับพี่เขาแล้ว7 7มึงเล่นไม่ซื่อกับพี่เขาแล้ว12ได้ไหม ขอหน่อยเถอะตาเนี้ย โอเคฮะ12ยังได้อยู่ โอ้ใจหายใจความจริง อ้าวกลับเมืองโอเค เนี่ย skill ออกอย่างงี้หน่อยดีเวลาเล่นน่ะ ขอดูสักทีดิ สไลด์โลก่อนสักทีหนึ่ง drop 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 ออกหน่อย drop drop ไม่ออก drop ไม่ออก จัดอีกทีนึงฮะ นั่นแหละสไลด์โลเลยโอเคสบายใจแล้ว drop ออกกันหน่อยออก drop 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 นั่นแหละนั่นแหละ drop นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละโอเคดูดสักทีดิ กะไม่ให้หายใจนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เยี่ยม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  skill ไม่แสดงผลนะตกอ้าวขายเมืองขายเมือง กูสู้ฮะ12ให้หน่อย double 10อ้าวไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยลุ้นจนเยี่ยวเหนียวแล้ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดูดอีกสักที นั่นแหละนั่นแหละ เอาเอาเอา ยังไงยังไง เรียบร้อย โอ้ย ตาที่ 9เฮ้ยใจหายใจคว่ำฮะ เหลืออยู่ครั้งเดียวเล่นจน มาถึง 9 ได้ โอเคครับ โอ้ยสำหรับคลิปนี้นะครับ โอ้เหนื่อยเลย เหนื่อยจริง โอ้ กว่าจะก้าวได้ สุดจริงฮะสำหรับ อีโว เอเรบอส นะฮะ เกือบตาย โอ้ พา9วินจนได้นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะฮะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Eoin Por Channel ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะฮะอีเวนต์จี้เข้ามาไม่รู้จะเป็นจี้อะไรก็ไปรอลุ้นกันเอานะฮะ ถ้าจี้ดีมาก็อาจจะทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะถ้าจี้ดีไม่ดีก็อาจจะข้ามนะครับเก็บเพชรไปก่อนนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Eoin Por Channel ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ